ดอกเข็ม บางคนมีความเชื่อว่า ดอกเข็ม เป็นดอกนำโชคชนิดหนึ่ง แต่ต้องเป็นเข็มที่มี 6 กลีบ ปกติเข็มจะมีแค่กี่กลีบคะ มาให้ดูกัน 4 กลีบค่ะ 5 กลีบ กี่แฉก 5 แฉก เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เข็ม ดอกเข็ม 6 กลีบ มีจริงไหม มาดูกัน นี่ก็มี 5 กลีบนะคะ เราจะหาเข็ม 6 กลีบ ถ้าได้คือโชคดีเลย อุ๊ย ห้า ห้า ใช่ว่า เอ้ย ยาย เจอจริงๆ ด้วย เข็ม 6 กลีบ มีโชค มีโชคแน่นอน อะไรติดมาอีก 5 กลีบติดมา อ้าว ฝากไว้ก่อนนะ ดูซิ มีอีกไหม ลองหาดูได้นะคะ แต่ละบ้าน ไม่ใช่ว่าจะหาเจอทุกช่อนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่กับช่อใหญ่ๆ ถ้าช่อเล็กๆ จะไม่ค่อยมี ลองหากันดูนะคะ ที่บ้าน ถ้ามีก็ลองเก็บมา เฮ้ย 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 ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้ย มีแค่ 5 ถ้าเจอก็ทับไว้นะคะ เอาไปทับ ทับให้แห้งค่ะ แล้วก็พกติดตัวเคลือบไว้ก็ได้นะคะ จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่าเรียกโชคนะคะ เรียกทรัพย์ เรียกโชค